เรื่องอุสุโลมเปรตเพศชายหนึ่งเรื่อง วงเล็บเปรตร่างมีขนเป็นลูกศรเพศชาย สมัยนั้นพระผู้มีพระภาคประทับณพระเวฬุวัน สถานที่ให้เหยื่อกระแตเขตกรุงราชคฤห์ ครั้งนั้น ท่านพระลักขณะกับพระมหาโมคคัลลานะพักอยู่ที่เขาคิชกูฏครั้นเวลาเช้า พระมหาโมคคัลลานะ ครองอันตรวาสกถือบาตรและจีวร เข้าไปหาพระลักขณะจนถึงที่อยู่เชิญชวนว่า ท่านลักขณะ มาเถิด พวกเราจะไปบิณฑบาตในกรุงราชคฤห์ด้วยกัน พระลักขณะรับคำแล้ว ขณะที่พระมหาโมคคัลลานะ กำลังลงจากภูเขาคิชกูฏถึงสถานที่แห่งหนึ่งได้แสดงอาการแย้ม พระลักขณะถามว่า ท่านโมคคัลลานะ อะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ท่านแสดงอาการแย้ม พระมหาโมคคัลลานะตอบว่า ท่านลักขณะยังไม่ถึงเวลาตอบปัญหานี้ เมื่อเข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาคค่อยถามปัญหานี้เถิด ครั้นท่านทั้งสองเที่ยวบิณฑบาตในกรุงราชคฤห์กลับจากบิณฑบาตหลังจากฉันเสร็จ เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับถวายบังคมแล้วนั่งลงณที่สมควร ครั้นแล้วพระลักขณะได้กล่าวขึ้นว่า ท่านมหาโมคคัลลานะ เมื่อท่านลงจากภูเขาคิชกูฏ ในกรุงราชคฤห์นี้ ถึงสถานที่แห่งหนึ่งได้แสดงอาการแย้ม อะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ท่านแสดงอาการแย้ม พระมหาโมคคัลลานะตอบว่า ท่าน เมื่อกระผมลงจากภูเขาคิชกูฏได้เห็นอุสุโลมเปรตเพศชาย ลอยในอากาศ วงเล็บขน ลูกศรเหล่านั้นของมันหลุดลอยขึ้นไปแล้ว กลับตกลงที่ร่างของมันเองจนมันร้องครวญคราง กระผมมีความรู้สึกว่า น่าอัศจรรย์จริงไม่เคยปรากฏ ที่มีสัตว์เช่นนี้มียักษ์เช่นนี้มีเปรตเช่นนี้มีการได้อัตภาพเช่นนี้อยู่ ภิกษุทั้งหลายพากันตำหนิ ประนามโพลธนาว่าพระมหาโมคคัลลานะกล่าวอวดอุตริมนุสธรรม ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาคตรัสเรียกภิกษุทั้งหลายมารับสั่งว่า ภิกษุทั้งหลายสาวกทั้งหลายที่มีจักษุญาณก็ยังมีอยู่ เพราะสาวกที่รู้ที่เห็นนี้เป็นพยานได้ เมื่อก่อนเราก็เห็นอุสุโลมเปรตเพศชาย นั้นแต่ไม่พยากรณ์ เพราะการพยากรณ์นั้นจะไม่เป็นประโยชน์เกื้อกูลซ้ำจะเป็นทุกข์ยาวนานแก่ผู้ที่ไม่เชื่อเรา ภิกษุทั้งหลาย เปรตนั้นเคยเป็นเพชฌฆาตอยู่ในกรุงราชคฤห์ เพราะผลกรรมนั้นจึงตกนรกหมกไหมอยู่หลายร้อยปีหลายพันปีหลายแสนปีแล้วได้มีอัตภาพเช่นนี้เพราะเศษกรรมที่ยังเหลือโมคคัลลานะกล่าวจริงจึงไม่ต้องอาบัติวงเล็บเรื่องที่42ที่